นี่เห็ดปวกครับ มันออกนะครับ นี่เห็ดปวก อันนี้หอยทากกินครับ เอฟซี อันนี้ดอกหนึ่งนี่ครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่ง ไหนไหนอยู่ไหนอีก
ให้ไปเหยียบ
โอ้ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ ดอกบักใหญ่เลยครับนี่ อันนี้เห็ดปวกดงครับ เพิ่งปลูก เพิ่งเกิดครับ ปลูกไว้ ผมปลูกทางด้านนอก มันเกิด มันปลูกนี่ครับ ผมสิพาเอฟซีไปเบิ่งเห็ดปวกนะครับ เกิดอยู่หลังบ้านนะครับ เห็ดปวกปลูกไว้หลัง เห็ดปวกที่ปลูกไว้มันเกิด ฝนตกมาเมื่อคืนเห็ดปวกมันเกิดครับ แต่ว่าเห็ดปวกที่ปลูกไว้มันเกิด มันก็เกิดบ่หลายดอก น้องนิวพาเอฟซีไปดูเห็ดปวกไปกับน้องนิวครับ อันนี้ปลูกทุเรียนครับ คือปรับปรุงจากสวนป่าหลังบ้านครับ เฮ็ดเป็นสวนทุเรียนครับ เอาต้นไม้ต้นหยังลง อากาศเริ่มปลอดโปร่งนะครับ ทุเรียนปลูกปีกว่าๆครับ เอฟซี เนื่องจากมันก็ขึ้นนี่ครับ ต้นนี้ก็ขึ้นอยู่ แต่ว่ามันรับแสงแดดบ่เพียงพอ ตอนนี้ปรับปรุงแสงแดดให้แล้วเนาะครับ นี่ปรับไปดู ปลูกไปดูเห็ด ช่วงไปดูเห็ดก็ดู พอดีเห็ดปวกเกิดก็เลยจะพาเอฟซีย่างเบิ่งเห็ดปวกครับ อยู่หลังบ้าน เกิดอยู่ใต้เล้านี่ครับ เอฟซี อยู่ใต้เล้าเขามาย่างก็เบิ่งนำกันครับ โอ้โห เห็ดปวก อันนี้หอยทากกินครับ เอฟซี อันนี้ดอกหนึ่งนี่ครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่ง ไหนไหนอยู่ไหนอีก
ให้ไปเหยียบ
โอ้ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ ดูด้วยกันนะครับ โอ้ นี่
นี่ นี่ เหยียบ นิ้ว นิ้ว
อันนี้ดอกหนึ่ง โอ้ กำลังจะโผล่ขึ้นมานี่ครับ ดอกหนึ่งครับ อันนี้ดอกหนึ่งครับ อันนี้ โอ้ นี่ครับ ดอกงามเลยครับ ซีมาไทยก็ดอกใหญ่เลยครับนี่ นี่ครับ ดอกใหญ่เลยครับนี่ อันนี้เห็ดปวกดงครับ เพิ่งปลูก เพิ่งเกิดครับ ปลูกไว้ ผมปลูกทางด้านนอก มันเกิด มันปลูกนี่ครับ เห็ดปวกมันสิเป็นจังซี่แหละครับ เอฟซี มันก็สิดอก มันก็เกิดบ่หลายดอก ผมสิบ่เก็บดอก เอาไว้ได้เสียวให้มันเกิดเป็นเชื้อปีต่อไปครับ อันนี้ก็ว่าวน้องนิว ว่าวน้องนิวมาดูว่าวนี่ โกดังเก็บว่าวครับ อันนี้เสียมเก็บเห็ดครับ อันนี้โกดังเก็บว่าวเอาไว้นี่นะครับ หลังบ้าน อันนี้ฟางสำหรับเอาไปกลบต้นทุเรียนครับ เอฟซี เอาไว้นี่ละ อันนี้กรงอะไร เลี้ยงกระรอกปล่อยไปแล้วครับ กระรอกปล่อยไปแล้วครับ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วครับ คืนสู่ธรรมชาติ กรงกระรอก อันนี้ก็เอาสำหรับเก็บเอา เป็นโกดัง ปรากฏว่าเห็ดปวกมันเกิดครับ เอฟซี อันนี้เสียมเก็บเห็ดครับ เสียมเก็บหัว มันยามเกิด ก็คือสิบ่เก็บหรอกครับ เอาไว้ให้มันเกิดงวดต่อไปก็สิเก็บ อันนี้เพิ่งเกิดครั้งแรกในรอบปีนี้ครับ เอฟซี ครับ เห็ดปวกเพิ่งเกิดครั้งแรก เพราะมันสิ ต้นเห็ดเป็นป่าสวนทุเรียนครับ แล้วก็ผมปลูกเห็ดไปแต่เก่าเป็นป่าเห็ด มาเบิ่งนำกันว่าเห็ดมันสิออกบ่ครับ เอฟซี เห็ดปวกเขาปลูก เพาะปลูกไว้ เกิดมานะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยไว้ ปล่อยไว้ครับ FC ปล่อยไว้ ผมก็เลยปล่อยมัน ให้มันเอาเชื้อปีต่อไปครับ อันนี้คือให้ FC เบิ่งครับ อันนี้ผมบ่เก็บครับ มันเกิดอยู่หลังบ้านครับ อันนี้มันคือเห็ดปวกที่เฮาเพาะไว้นะครับ ผมเพาะไว้หลุมแถวๆ นี้แหละครับ FC มันก็เกิดมาครับ นับมันดอกเลยนะ หนึ่งดอก สองดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด ครับ เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ดอกครับ FC โหลหนึ่งพอดีครับ ผมก็เลยปล่อยถิ่มไว้ครับ FC เอาเชื้อปีต่อไป อันนี้ก็ดอกงามดีเด้ ดอกงามครับ กำลังเอาเป็นเชื้อปีต่อไปมันจะเกิดแถวนี้ครับ เกิดอยู่ใต้ตารางยุ้งข้าวครับ เกิดอยู่ตารางยุ้งข้าวนี่นะครับ FC ครับ โอ้ พอดีเมื่อคืนฝนตก ฝนตกรินครับ เมื่อคืนพายุเข้า ฝนตก นี่ครับ ผมก็เลยเอาเห็ดปวกมันเกิดมาครับ เห็ดปวกที่เฮาปลูกเพาะปลูกไว้ครับ เกิดมาเฮากะ นี่ครับ เกิดอยู่ใต้ยุ้งข้าวนี่ครับ ยุ้งข้าวนี่ครับ เกิดอยู่นี่แหละ ผมเอาไว้สำหรับเก็บว่าว <laughs> เห็ดปวกเกิดมาก็ปล่อยมัน ปล่อยไปเลยครับ เพราะว่ามันบ่หลายดอกเลย แค่ 10 กว่าดอก เอาไว้ปีหน้ามันเกิดได้หลายกว่านี้จั่งค่อยเก็บครับ นี่จั่งซี้ล่ะครับ FC การเห็ดปวกมันเกิดมาเฮาก็บ่ต้องเก็บเอา ปล่อยไปให้มันเอาเชื้อมันปีต่อไปครับ เอาเชื้อปีต่อไป เห็ดเกิดอยู่หลังบ้านครับ FC นี่แหละ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เบิ่งคลิปเห็ดนี่นะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยครับ โชคดีทุกคนตลอดไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ